ครับวันนี้จังหวัดกระบี่นะครับโดยศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติภัยทางท้องถนนนะครับได้เปิดศูนย์ขึ้นบริเวณปากทางเข้าวัดถ้ำเสือนะครับซึ่งประกอบด้วยหลายหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นทางแขวงทางหลวงแขวงทางหลวงชนบทนะครับขนส่งจังหวัด ในส่วนของป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับรวมทั้งประธานกรรมการคณะกรรมการอาชีวศึกษานะครับซึ่งมีทั้งผอ.อาชีวะผอ.เทคนิคนะครับวิทยาลัยเทคนิคเนี่ยรวมทั้งภาคีเครือข่ายทั้งหมดเลย ได้มาร่วมกันเปิดศูนย์นะครับ วันนี้เป็นวันที่เราจะเริ่มต้นนะครับตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดจนถึงวันที่สิบเจ็ดเนี่ยเป็นช่วงของเจ็ดวันอันตรายจังหวัดเองดูแลทุกสุขพี่น้องประชาชนนะครับด้วยความห่วงใยการบังคับใช้กฎหมายในช่วงนี้ต้องเรียนว่าจับด้วยความรักนะครับปรับด้วยความห่วงใยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่ส่วนราชการโดยเฉพาะจังหวัดเองได้ตระหนักก็คือความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องไม่เพียงแต่คนกระบี่เท่านั้นนะครับจังหวัดข้างเคียงหรือคนที่สัญจรเข้ามาในลักษณะท่องเที่ยวนะครับเราก็จะทำให้เมืองกระบี่เป็นเมืองที่ปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ท่านอาจจะไม่ได้รับความสะดวกสบายในเรื่องการสัญจรนะครับก็ต้องเข้าใจในบริบทของการดูแลของพี่น้องส่วนราชการของเราครับ